ชื่อพี่แอนนะคะ ชื่อปรรณราวรรณชาติค่ะ เอ่อ อดีต เอ่อ ทำเป็นเจ้าของบริษัททำการเมนต์รับผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป ปัจจุบัน เอ่อ ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายส่งเบ็ดเตล็ด แล้วก็พวกโชห่วย แล้วก็ปุ๋ยเคมีการเกษตรทั่วไปค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาเล่น TikTok คะ
เอ่อ ตอนแรกเล่น TikTok เนี่ยเพื่อที่จะเป็นผู้ซื้อเป็น user ธรรมดาค่ะ ก็ไถไปเรื่อย ๆ เล่นมา สองสาม ปีกว่า สิ ก็คือไถดูซื้อของ แต่วันหนึ่งมาหยุดคลิกที่ เอ่อ กดติดตาม มีอะไรไมค์ ๆ เล็ก ๆ ลอยขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะ ก็กดติดตาม ก็ ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สด หลังจากนั้นเข้าไปดูไลฟ์สดช่องนี้ก็คือ หนึ่ง ทำให้นอนดึก แล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อยู่ที่ช่องนี้ ปกติ สองสาม ทุ่มจะหลับแล้ว แต่ทีเนี้ยรอจนกว่าครูจะไลฟ์สดจนจบถึง ถึงได้หลับค่ะ <chuckles>
อ๋อ ตอนนี้ย้ายเวลาแล้วนะ
ค่ะ
เป็นทุ่มหนึ่งแล้วนะก็ไม่ดึกแล้ว
เร็ว ดีค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเป็นไงคะ พอ เอ่อ ได้เข้ามาฟังไลฟ์สดเป็นไงบ้าง?
เอ่อ ได้ความรู้มากเลยค่ะ จากที่เราเป็นนักเล่นเราก็ เอ่อ มีแรงบันดาลใจจากเพื่อน ๆ ตอนแรกก็งงว่า เอ๊ะ เขาส่งการบ้าน เขาทำอะไรกัน ก็มอง ก็เนาะ ฟังอยู่เป็นอาทิตย์ ๆ เลยค่ะ ฟังแบบไม่มีตัวตน แบบไม่ตอบไม่อะไรเลย ฟังดูว่า อะไรส่งการบ้านของเขานะ เอ๊ะ พี่ รปภ. ทำไมได้ยอดเท่านั้นเท่านี้ เราก็ อืม เขาทำได้ เราต้องทำได้ ก็สนใจแล้วก็ฟังมาเรื่อย ๆ ค่ะ แล้ว แล้วก็ตัดสินใจที่จะเรียนกับครู คิดว่า คือไปเสียเวลากับห้องอื่นอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามาห้องนี้เรามาถูกทาง เราได้ความรู้ เราก็รู้สึกยินดีไปกับเพื่อน ๆ ที่เขามีรายได้ แล้วก็บอกตัวเองว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมีชื่อลอย แล้วครูก็ปักหมุดไว้ว่า วันนี้พี่แอนส่งการบ้านกี่คน กี่บ้าน กี่บ้านค่ะ
โอ้โฮ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ ที่มันจะได้แน่นอนแหละ อะ ไหน วันนี้เรียนแล้วได้อะไรบ้างคะ?
ค่ะ วันนี้ก็รู้จักตัวตนของตัวเอง รู้จักอะไรที่มันถือ ๆ มา รู้จักที่จะวาง รู้จักตามที่จะวาง แล้วก็รู้จักกำหนดชีวิตตัวเองว่า สเต็ปอันไหนมาก่อนมาหลัง เราจะควรทำอะไรก่อน เราควรจะทำไปก่อน หนึ่ง สอง สาม เราควรจะวาง แต่ไม่ใช่แบกทั้งหมด เราอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำอะไร เราต้องวางบางอย่างลงเพื่อที่จะทำอันนั้นค่ะ ก่อนที่จะเรียนเนี่ยก็วิตกกังวลเรื่องว่า
โอ้โฮเยี่ยมเลย
เราจะมีเวลาที่จะทำคลิปไหม เราจะมีเวลาสร้างตัวตนของเราไหม แต่หลังจากเรียนเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วแหละ เราจะต้องทำตอนไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเรามีเวลา แล้วเราก็รีวิวในสิ่งที่เรารัก รีวิวในสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยไม่รู้สึก ล ที่จะฝืนออกไป คือเรารู้สึกว่าถ้าเราชอบ power bank เราก็อยากจะ อยาก อยากจะพรีเซนต์เรื่อง power bank ในสิ่งที่เรารู้ ในสิ่งที่เราชอบ มันก็ไม่ได้ฝืนความรู้สึกเรา เราก็คิดว่า เออ เราน่าจะไปต่อได้ แล้วเราทำเนี่ย เรารักไปด้วย เราก็มีความสุขที่จะทำด้วยอะค่ะ
อืม เยี่ยมเลย โอ้โฮ ชัด อันนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ หลังจากเรียนเนี่ยก็จะได้รู้วิธีการตัดต่อนะคะ แล้วก็เราจะรู้ว่าเวลาที่มีรายได้เข้ามา เราดูที่ช่องทางไหน มียอดเข้าเท่าไร การถอนเงิน แล้วก็การ เอ่อกฎที่ว่าจะต้องอันไหน คำพูดไหนที่ไม่ควรพูด ไม่ควรชวนใครออกแพลตฟอร์มไหนที่ถูก ทำให้เราถูกละเมิด ก็จะทราบเรื่องกฎพวกนี้จากที่ไม่เคยทราบมาก่อนค่ะ
อืม ที่สำคัญคือคอนเทนต์เฉพาะช่องเรา
คอนเทนต์ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญก็รู้คอนเทนต์
เออ
คอนเทนต์ที่จะทำว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ เอ่อ แฮชแท็กควรจะใส่แบบไหนในตัวของเรา แล้วก็ได้ชื่อช่องใหม่ ได้ตัวตนใหม่ค่ะ เราจะรู้ว่าแนวทางทำคลิปเนี่ย
อืม
เอ่อ อยากให้คลิปปังเนี่ยจะต้องใส่แฮชแท็กแบบไหน ช่องทางเวลาเราจะโพสต์ โพสต์กี่โมงถึงจะมีคนดูค่ะ
โอ้โฮ เลิศ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยค่ะ
อะฝากอะไร
เอ่อ ยังไงลูกศิษย์คนนี้ก็ขอให้ ก็จะขอตามมีเงิน ร้อยล้าน ตามคุณครูค่ะ ขอให้หนังสือของครูปัง
ยินดีค่ะ
ๆ ด้วยค่ะ พูดแล้วขนลุกค่ะ
โอ้ยินดีค่ะ โอ้
ค่ะ
จ้ะยินดีจ้ะ
แล้วก็อยากขออีกข้อหนึ่ง ถ้า ร้อยล้าน เมื่อไร อยากจัดมีตติงเจอเพื่อน ๆ ใน หนึ่งร้อย คน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คนค่ะ
อ๋อ ครูจัดให้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้แล้ว พอหนังสือออกอะ แต่ละคนคือมีเงินหลักแสนในกระเป๋าทั้งนั้น
ค่ะ
เป็นเศรษฐีนี
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวฝากช่องตัวเองค่ะ
ค่ะ
นะ ตอนนี้เราก็บอกว่าตรงเนี้ยเป็นช่องใหม่
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอเปลี่ยนชื่อเนาะ ชื่อช่องใหม่ก็พูดไปเลยว่าช่องอะไร
อืม
กำลังจะเล่าเกี่ยวกับอะไรให้คนรู้จัก
ค่ะ เออ ยังไงก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ชื่อ แอนโนว่า เล่าเรื่องจริงค่ะ ก็คือ อ่า จะขายเกี่ยวกับพวกมือถือ พวก เอ่อ ของที่รีวิว พวก power bank พวก power bank พวกนี้ค่ะ เอ่อ ชื่อช่องอันนี้อาจจะยังเป็นชื่อเก่าอยู่ แต่ตอนนี้กำลังทำการเปลี่ยนอยู่ค่ะ ก็จะมาเล่าสินค้าในสิ่งที่
เลิศก็
เอ่อ ใช้ดี อันไหนใช้ดี ใช้เองก่อนค่ะ สุ สินค้าทุกอย่างจะเอามาเล่าเนี่ย เป็นสินค้าที่ผ่าน ผ่านแอนโนว่าใช้แล้วใช้จริงค่ะ แล้วถึงจะมารีวิวนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
อ๋อ เลิศอะ แอนโนวา โอ้โฮ ชื่อกิ๊บเก๋มากนะคะ อาขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ